อืม
ร้านค้าชั้นต่ำ บ้านใหญ่เว้ย
ลืมเปลี่ยนตัว
บ้านเล็กซ้ายล่าง
หมอใจม่วงมาเลย
เฮ้ยกูลืมเปลี่ยนตัวกูไม่มี perk
ตัวอะไร
เจน
เย้ย
ตัวอะไรก็กูไม่มี perk กูรู้ได้ไงอ่ะ ไอ้ลินโอ้โหแม่เจอลินด้วยไปบ้านใหญ่แล้วไปบ้านใหญ่แล้ว
กะแล้วไอ้สัตว์ หายเสียงหายใจอย่างดัง
มีรูนด้วยพี่ เจอผม
น่าจะไปทางรูนปะ
เสียงมึงปั่นเลยกูวิ่งหารูนให้
อ่าโอเค
เขาเดินมาจากบ้านเล็กปะ
เจอผม
ไอ้สัตว์เอ้ยกูลืมเปลี่ยนตัว
เจอน่าจะ บ้านใหญ่
โอเค ไหน ปั่นอยู่บ้านเล็กนะ
ใช่อันนั้นรูน
ทิ้งทิ้งไม่เอาผมละ
อ๋อมากัน
สไตล์ดอทานารูน เปิ้ลบาร์บีคิว
หมอใจม่วงมา
ผีเสื้อมันแซ่บดีไอ้เหี้ยเอ้ยลืมเลยเห็นตัวเลย
เจ็บแล้วรอดยาก
สั่งอะไรมากินเนี่ยฮาตีมาเนี่ย
ปั่นก่อน
ไอ้เหี้ย
อ่ามันแน่เลย
มีข้าวพี่เล่าให้ฟังไหม คือ คือจินแม่งไอ้นี่เว้ย เรียกว่าอะไรอ่ะ พี่รีเป็นตุ่มใช่ปะแต่คือแม่งไม่สนใจเว้ยแม่งไปนั่งดูคลิปเล็บขบแล้วก็ไปนั่งดูวิธีแก้เล็บขบ ที่อะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้เป็นห่วงกูเลย
ไปละ
อย่าเพิ่งช่วยนะเราอยู่ใกล้ใช่ป่ะ
อยู่ใกล้พี่
อ่าอย่าเพิ่งช่วยอย่าเพิ่งช่วยเดี๋ยวเขากลับไปซ้ำให้เจอคนในไกลก่อน มาหามึงว่าเบน
ไม่อะ
มันไป
เขาโซนเขาโซนพี่
ไม่เห็นเลย
ได้
โซนโซนอยู่ผมลากให้ผมลากให้
ไม่ไม่ช่วยไม่ทันแล้วอ่ะต้อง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 ช่วยต้องช่วยแล้วเอาก่อนเฟสสองอ่ะ
ฐานอยู่
ลากให้
ให้คนนึง
ยังไม่เฟส
ผมลากให้
ไปเอาบนโลก
สองเลย
อะไรอะ
ยังไม่เฟสสองเลยนี่พี่เอกวิ่งไปช่วยดิ
จะใกล้แล้ววิ่งไปไม่ทันหรอกไอ้ตีไกลจัดเลย
ฐานฐานวิ่งไปดิวิ่งไปเลยตรงไปเลยฐาน
กูวิ่งไปแล้วเนี่ย
ฐาน
ไม่ทันไอ้เหี้ย
ฐานยังไม่เข้าฐานใกล้ถึงยัง
ไม่ถึง
ฐานยังไม่เฟสสองยัง
เออนะตรงนั้นเข้าเอ้ยเออต้องเอาก่อนสวย ไปฉีกไปฉีกเลยฉีกเลย
เอาผมแน่วะ โดนวะ
ไม่เป็นไรดีแล้ว
โอ้เครื่องจะเหลือในฝั่ง
กลับไปเขากลับไปกลับ
ไข่หนุ่ยไปไข่หนุ่ย
นู้นแล้วน่ะ
ไปกลับไป
ไปเขาหนุ่ยไปกับปั้นเขาเขามาวิ่งไปเลยวิ่งยาวๆไปเลย
ผมมีลูกผมมีลูก
เห็นหนูน่าจะแทงหลังได้อยู่ยังไม่ต้องลุกนะ พี่อยู่ได้
คลิปเซอร์สองพันยี่สิบล่าสุดปั่นเร็วจริงก็ปั่นปั่นเร็วจริงๆ เกมนี้ยังปั่นช้ากว่าเกมนั้นเลย
ได้เฟสหนึ่ง
เกมนั้นปั่นเร็วจริง
ไหน
ต้องมาที่บ้านฟ้าเพราะว่าบ้านฟ้าเครื่องสามเครื่องติดกันแล้วแม่งปั่นเสร็จหมดแล้วเนี่ย
เสียงปั่นอยู่ใช่ป่ะ โอเค
โอ้เครื่องติดกันชัวร์ห้าเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยว เออให้มันมาเด็กให้มันมานี่มาปั่นเครื่องนี้มาปั่นเครื่องนี้เดี๋ยวเข้าไปช่วยปั่นลุมปั่นเครื่องนี้เลย
ไม่ทันหรอก
เดี๋ยวกูเทรดให้ให้มันมาให้มันมา
กูไม่มีเบอร์
เออไม่เป็นไร ขอให้มันมาไล่พอ
เฟสสั้น ไม่มา
อ่าแค่นั้นแหละ
มาเฝ้า ช่วงนี้เสร็จแล้ว เอ้ามึงลุกทำไมวะ เอก
กูจะไปช่วยไงกูจะไปเทรด
เห็นพี่เอกอะดิ
เออให้มันเห็นมากูจะเทรด
เฟสละ
เปลี่ยนแล้ว
เออให้มันเทรดมาตี
ผมมีกุญแจนะ
ไป
ทำไมบ้านฟ้า
ไปเลยไปเลยไปเลยไปก่อนเลยไปบ้านฟ้าเลยลากไปบ้านฟ้าเลย
ตายแล้วดิประเด็นอะ
ไปยาวๆ เออยังติดบอลโล่อยู่นิดนึงอ่ะไปบ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้าเลย มันเฟดไปตีก็ติดบอลโล่อยู่ทีนึงอ่ะได้อยู่ทีนึงอยู่แล้ว แล้วไปพับ save ตัวเองอย่างเดียวพอไม่ต้องงก ไปอยู่กูคนเลย
ไอ้เหี้ยปั่นโคตรไวเลยดูดิ
พับเลยไม่ต้อง save ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนี่ ไม่ต้องไปงก
เดี๋ยว ไอสัตว์เกมนี้ไม่ถึงถึงห้านาทีป่ะเนี่ย กูกดสามร้อยรัวๆ
พี่เองเดี๋ยวพี่เอง
โทษที
เป็นหาท่อเลยเบน
มาวะ เจ็ดเค
ให้ปั่นเสร็จป่ะพี่เอกหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องเสร็จหรอกหาท่อเลย
ท่อท่อท่ออยู่นี่พี่ท่อท่อท่ออยู่ที่ผมวนเลย
หาวิ่งหาท่อ
ตรงไหนวะ
ตรงที่วนเลยเหรอ
ตรงไหนวะพี่เอก
ใช่ใช่ที่ผมวนผมโดดเข้ามาเทพ
อ่าอ่าตรงตรงซ้ายบน มันเฟด
เฟดว่ะ
ไม่เฟดไม่เฟดไม่เฟด
แย่แล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วย
โอ้ อ๋อกูเห็นท่อแล้ว เห็นพี่เอกปะน่ะ
เฮียเห็นกูเหรอ
เอ้ย
ผมมีลูกผมมีลูก
มา อุ้ยเฮียพี่เอกแย่แล้ว
เออให้มันมาดิให้มันมา เดี๋ยวมาฮิวก่อนได้ป่ะ
พี่เอกต้องไปฮิวก่อน มันเฟด
ถ้าจะเฟดมาหากู หากูเบน ไม่ไม่ไม่
อุ้ม
เดี๋ยวมาฮิวก่อนเบน
พี่เอกอยู่ไหน
อยู่เนี่ยข้างๆมึง
พี่เอก
เดี๋ยวปล่อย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 
อยู่ข้างใน
มาอยู่อยู่เออมาอยู่กู อยู่ตรงหน้าหน้าแมทที่โดนแขวนเลยเบนซ์
เห็นแล้วเห็นแล้วผมเห็นหลุมแล้วพี่เอกต้องแอบ
มึงออกซ้ายมึงวิ่งออกซ้ายไปเออมึงวิ่งออกซ้ายไป
มันพังเครื่อง
กลับมาเขากลับมากลับมาโดน
กูเนี่ยไม่ได้เขาเห็นกูไอ้เหี้ย
ผมให้เขาเห็นผมแล้ว เห็นเห็นผมนะกลับไปเฝ้าข้างในละอยู่ข้างในเลย
อืม
ไม้แมทเทพไม่มีอยู่
เบนซ์มึงเบนซ์มึงเข้าเบนซ์มึงเข้ามาเบนซ์เข้ามาทางนั้น เบนซ์บล็อก อย่าเพิ่งไปเปิดยังไม่ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันยังไม่ต้องเปิดยังไม่ต้องเปิดปล่อยมันขี่ออกไปก่อนขี่ไปก่อนขี่ไปก่อนไปยูนก่อน เออไปยูนก่อนก่อนไปยูนก่อน
มันเฟด ผมติดเครื่องดีกว่าทั้งนั้นอะ
เออติดไปเลยติดไปเลย
ได้ผม กลับไปที่หลุมกลับไปที่หลุมกลับไปที่หลุมผมติดเครื่องนะแป๊บนึง
เออเออเดี๋ยวก่อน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 นะติดได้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 
เป้าหลุม ผ่านเจ็ดดี
ที่ผมที่ผมนะ
น่าจะเอากู
เอ้าที่เสร็จแล้วนี่
โอ้มี
กู
อะด
มี
ล้มกูล้ม
รีนาลีน
อะดรีนาลีน
กูล้มกูล้ม ไม่เอา
มานี้มานี้กูเปิดประตูนะพี่เอก
เออเปิดตูเลยเปิดตูเลย
เปิดประตูตรงหน้าบ้านใหญ่
ผมมี quest อยู่
สวัสดีทีม เป้าหลุมใจ
มันเจอใครปะวะน่ะ
เจอผมเจอผมแต่ผมมี quest ผมต้องออกท่อ
วิ่งวิ่งวิ่งไปเปิดท่อลงไปเลยก็ได้นะเปิดลงเลยพี่เปิดประตูกับเบนซ์แล้ว
โนวันปะวะ
ไม่น่าใช่ท่านโนวันเมื่อกี้น่าได้ไปแล้ว
ไม่มีโนวันไม่มีหรอกสไตล์ดอลูนมานาเปิดไปเลยเบนซ์ ไปอยู่
ออกได้ปะน่ะ มีกุญแจน่าจะออกได้
ออกได้ออกได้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 
ได้มีกุญแจออกได้อยู่แล้ว
ถึงท่อแล้วถึงถึงท่อแล้ว ไม่เฟดว่ะ เปิดละ
เก่งหน้าประตูได้ไหม
ไอ้เหี้ยเดินไปเฝ้าหลุมเฉย <laughs> เครื่องมันจะเสร็จแล้ว ไม่เดินไปเฝ้าหลุมเฉยเลย มันไม่มา โคตรเกลียดเลย
<laughs>
<laughs>
โนเปิร์กเฉย
เอเคอิทาจิวะ เย็ดแม่ อิทาจิวะ
ซื้อไม้ไว
ไอ้สัตว์ทุกคนเราเจออิทาจิ
ยอด จีจี
เจออิทาจิ เย้เค
โนเปิร์กับลินไอ้เหี้ย